ใจในการเข้าออเดอร์มากขึ้นนะครับ แล้วก็ ต้องพยายามข่มใจตัวเองเรื่องของการติดก่อนคัดก่อนอย่างเงี้ยครับ
อาทิตย์หน้าเนี่ยมีอยู่สองอย่าง ถ้าน้องไม่เทพรวดลงมาเก็บทุก เอส แอล เนี่ยปลายไส้เมาเนี่ยนะคะ เนี่ยปลายไส้ที่เขาทิ้งไว้ทิ้งโลไว้ เขาก็จะพุ่งขึ้นไปพรวดเลย ผมจะ sell พอกด sell ปุ๊บแล้วน้องพุ่งขึ้นแบบนี้ปิดทันทีเลยนะคะ เพราะว่าน้องกำลังจะวิ่งเป็นเทรนด์แล้วน้องจะวิ่งขึ้นไปเลยพันจุดแปดร้อยจุดแน่นอน งั้นถ้าเรา sell ไว้แล้วเราปล่อยล่าง ขออนุญาตไม่ตั้ง เอส แอล ครับ เพราะว่าปกติตั้งแล้วน้องโดน เอส แอล ก่อน ที พี ตลอด ไม่อยากตั้งปล่อยล่างเดี๋ยวมันก็ย้อนแบบนี้ไม่ได้ ถ้ามันชนะสองแท่งยิ่งดีอ่ะนะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าน้องชนะแบบพุ่งมาอย่างเงี้ย เนี่ย ชนะแท่งที่หนึ่งชนะแท่งที่สองยิ่งดีเลย แบบนี้สวยมากย้อนกลับไปแล้วไม่ทะลุ high sell ลงมา โอเคไหมคะ อันนี้เรียกว่าฉกข่าว แต่ไม่แนะนำเพราะโดน slippage เคยโดนเป็นพันเลยอะ ทิ้ง เอส แอล ไว้เยอะไหมคะเนี่ย เยอะมาก เราเป็นรายใหญ่ น่ากินไหมคะตรงนี้ บุฟเฟ่ บุฟเฟ่ เอส แอล แต่ถ้าขึ้นไปเขาไม่ยอมเก็บ high เลย เก็บไม่ถึง เก็บไม่ถึง sideway เดิมเลย
ผมก็จะลง
เขาก็จะลงใช่ แบบนั้นนะคะ
เข้าใจมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
เห็นทางเดินกราฟดีขึ้น
อืม ใช่ เป็น เป็นทางเดินกราฟเนาะ สไตล์ของเราอ่า
ไปขึ้นเยอะมากเลย ลูกเด็กซน
ฮะ
จิ๋วแสบ รู้จักน้องๆที่น่ารักมากขึ้น
โอเคค่ะ
อาทิตย์ที่แล้วที่เรียนรู้รู้ว่าจุด ที พี จะไปตรงไหนตรงไหนบ้าง
ค่ะ
ครับวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยนะครับแล้วก็ครูน่ารัก
สามารถคุยกันได้เลยนะคะ พวกเราก็อยู่กันแบบพี่น้องนะคะ แล้วก็สำเร็จไปด้วยกันนะคะ อย่างน้อยวันหนึ่งเนี่ยพันจุดก็คือต้องถึง หรือถ้าไม่ถึงพันจุด เป็นสายหอบกำไรก็ขอให้ได้จุดแม่นๆกำไรปังๆทุกคนเลยนะคะ สำเร็จสำเร็จทุกคนค่ะ ขอบคุณมากเลย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เจอกันในกลุ่มนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ